ค่ำคืนนั้นแสงจันทร์ส่องลอดแนวต้นไม้ลงมาบนถนนลูกรังสายแคบ เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องไปทั่วหุบเขา รถสีเงินของซูเฉิน พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ตามหลังมีรถสีดำหลายคันกำลังไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ ในรถมีช่งหยานั่งอยู่ด้านข้าง ใบหน้าเธอซีดเผือดด้วยความกังวล จากนี้ไป อย่าไปต่อสู้กับพวกนั้น เข้าใจไหม เธอพูดด้วยเสียงสั่น ซูเฉินหรี่ตามองกระจกมองหลัง ก่อนตอบเรียบๆ พวกนั้นคงไม่ยอมให้เราหนีไปง่ายๆหรอก เสียงเบรกดังลั่น แอก ช่งฉิวที่เป็นคนขับหักพวงมาลัยกระทันหัน รถเบี่ยงไปเฉียดข้างทางอย่างหงุดหงิด ช่งหยานร้อง ช่องฉิว แต่ช่องฉิวยังคงควบคุมพวงมาลัยแน่น กัดฟันบังคับรถให้ทรงตัวได้ในที่สุด ซูเฉินมองเห็นเงารถหลายคันในกระจกไล่ประชิดเข้ามาเรื่อยๆ เขาพูดเสียงเรียบ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ในรถ พวกมันจะไม่เลิกตามแน่ ช่งหยานหันขวับ ซูเฉิน อย่าทำอะไรบ้าๆนะ แต่เขากลับปลดสายคาดเอวออกและเปิดประตูรถในจังหวะที่รถชะลอ หยุดรถ เขาพูดเสียงเข้ม ส่งฉันลงจากรถ ทุกคนจะปลอดภัย ไม่ได้ ชงหยานตะโกน นี่นายบ้าหรือเปล่า ถ้านายลงจากรถ พวกนั้นฆ่านายแน่ ซูเฉินหันมาสบตาเธอ ดวงตาเย็นสงบแต่แน่วแน่ ฉันไม่อยากให้ใครต้องบาดเจ็บเพราะฉัน นี่คือทางเดียว เสียงยางเสียดถนนดังลั่น รถหยุดกระทันหัน ซูเฉินผลักประตูออกแล้วก้าวลงมายืนท่ามกลางลานโล่ง แสงจันทร์ตกต้องบนร่างเขา ชงฉิว นายขับรถได้ดีมาก ปกป้องชงหยานให้ถึงที่สุดนะ เขาพูดกับชงฉิวเบาๆ ก่อนปิดประตู ชงหยานเปิดกระจก ตะโกนสุดเสียง ซูเฉิน อย่าไปนะ กลับมานะ แต่เขาเพียงหันมายิ้มบางๆ ฉันจะกลับมา อย่าร้องไห้สิ จากนั้นเขาหันหลังให้แสงไฟหน้ารถและเดินเข้าไปในความมืด ทันใดนั้น รถห้าคันจากฝั่งตรงข้ามก็พุ่งเข้ามา ล้อมรอบเขาไว้ตรงกลาง ชายร่างใหญ่ในชุดดำเปิดประตูลงมา
กลางป่ามืดภายใต้แสงจันทร์ ซูเฉินเดินอย่างเงียบงัน เสียงใบไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าดังก้องเบาๆ ทันใดนั้น เสียงเยาะยันของชายคนหนึ่ง ดังขึ้นจากความมืดด้านหลัง เจ้าโง่นั่น ทิ้งเมียไว้ข้างหลัง แล้วคิดจะหนีไปงั้นหรือ เสียงหัวเราะดังแว่วตามมา ก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์จะโผล่ออกมาพร้อมไม้หลึก และคังเข่าเบสบอลในมือ รีบไปจับมันมาให้ฉันเร็วเข้า อย่าให้มันตายเด็ดขาด ชายคนที่เป็นหัวหน้าในชุดดำพันผ้าขาวบนหน้าเหยียดยิ้ม ฉันต้องการฆ่าไอเวรนั้นด้วยมือของฉันเอง กลุ่มคนกระจายตัวเข้าป่า ไล่ล่าซูเฉินด้วยความคุกรุ่น ในขณะเดียวกัน เฉียงหยาน ซึ่งอยู่ในรถอีกฝั่ง มองเหตุการณ์ด้วยความตกใจ พวกนั้นกำลังไปตามล่าซูเฉินแล้ว เธอหันไปตะโกนใส่เสี่ยวชิน เสี่ยวชิน ให้ฉันลงไป ฉันจะไปเจรจากับเย่เจ้าหวงเอง แต่เสี่ยวชินส่ายหน้า ไม่ได้ พี่สาว ฉันมาที่นี่เพื่อปกป้องคุณ ถ้าคุณออกไป คนจากกรุ๊ปมันต้องจับคุณแน่ ชงหยานกัดฟัน ถ้าเฉินจือเป็นอะไรไป ฉันไม่มีวันให้อภัยตัวเองแน่ เธอตะโกนเสียงสั่น รีบไปช่วยซูเฉินเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเผชิญหน้ากับเย่เจ้าหวงก่อนที่มันจะสายเกินไป เสี่ยวชินลังเลก่อนกำมือแน่นเฮ้ยเข้าใจแล้ว เสียงลมกลางคืนพัดผ่านยอดไม้ เสียงจักจั่นแผ่วเบาดังระงมไปทั่วป่ามืด ในเงาแสงจันทร์ชงหยานเดินออกมาจากพุ่มไม้ ดวงตาเธอสั่นไหวแต่แน่วแน่ เบื้องหน้าเธอเห็นเย่เจ้าหวงเดินเคียงมากับลูกน้องหัวเกรียน ที่ถือไม้เหล็กไว้บนบ่า ร่างทั้งสองสะท้อนกับแสงจันทร์ราวกับเงาปีศาจ เย่เจ้าหวง เสียงชงหยานสั่นแต่ชัดเจน ปล่อยซูเฉินไปได้หรือเปล่า ในอีกด้านหนึ่งของป่า เย่เจ้าหวงเดินมากับชายพันผ้าอีกคน เขาแสยะยิ้มอย่างเย็นชา ซูเฉินมันไม่ยอมเซ็นใบหย่าใช่ไหม คืนนี้ฉันจะฆ่ามันและใช้ลายมือเรื่องของมันเซ็นใบหย่าแทน ชายพันผ้าหัวเราะดัง ถ้าเธอตกลงแต่งงานกับพี่เย่คืนนี้แล้วก็ ฉันจะเมตตา ปล่อยชีวิตซูเฉินไว้ ให้มันพิการไปทั้งชีวิตก็ยังได้ ชงหยานที่ได้ยินทุกคำพูดจากที่ซ่อนเบิกตาโพลง การทำแบบนั้นมันผิดกฎหมาย เรื่องพวกนี้ฉันไม่มีวันตกลงเด็ดขาด เย่เจ้าห่วงตะโกนกลับ หุบปากไปซะชงหยาน เขาผลักเธอลงกับพื้นแรงจนร่างของหญิงสาวกระแทกพื้น เห็นแก่เธอที่ฉันให้โอกาสมาหลายครั้งหลายคราแล้ว แต่ยังคิดจะต่อต้านฉันอีกเหรอ เลือดบนมุมปากช่องหยานไหลซึม เธอมองขึ้นทางน้ำตา ตอนนี้ความอดทนของฉันหมดลงแล้ว คืนนี้ไม่ใช่แค่ฉันที่ต้องเป็นของนาย แต่ซูเฉินจะต้องตายอยู่ที่นี่ด้วย เย่เจ้าหวงหันไปหัวเราะเยาะ หน้านี่มันด้านจริง เป็นผู้ชายแท้ๆมาข่มขู่ผู้หญิงอย่างเธอ เสียงตะโกนของเสี่ยวชินดังขึ้นจากอีกฟากป่า ไร้ยางอายจริงๆ เขาแอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ มองภาพตรงหน้าก่อนกำหมัดแน่น จนเส้นเลือดปูด ซูเฉินแกมันขี้กลาด รีบๆมาช่วยชงหยานสิวะ เสี่ยวชินกัดฟันแน่น พยายามจะปีนขึ้นไปจากร่องดินที่ซ่อนอยู่ เหงื่อไหลลงข้างแก้ม เขาสบถในใจ ชงฉิน ฉันบอกให้นายดูแลเธอแทนฉันไม่ใช่หรือทำไมปล่อยให้เธอถูกรังแกแบบนี้
เสียงฝีเท้าแผ่วเบา ดังขึ้นจากเงามืดด้านหลัง ซูเฉินเดินออกมาช้าๆ ใบหน้าเรียบสงบ แต่แววตาคมกริบ ราวกับผู้ล่าท่ามกลางหมาป่าทั้งฝูง ช่งฉิน ตาเบิกโพลง ซูเฉิน นายถูกคนกลุ่มใหญ่ตามล่าไม่ใช่เหรอ ทำไมนายถึงกลับมาที่นี่ได้กันล่ะ ซูเฉินยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย พวกมันคงหลงทางกันไปหมดแล้ว เสียงเขาราบเรียบ แต่เยือกเย็นจนขนลุก ช่งฉินก้าวขึ้นมาหน้า แววตาเต็มไปด้วยความกังวล ก่อนหน้านี้ นายพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าตัวเองจะจัดการทุกอย่างได้ แล้วทำไมนายถึงมายืนอยู่ตรงนี้อีกล่ะ ซูเฉินมองเขาเงียบๆ ก่อนเอ่ยเสียงเบา เรื่องนั้น ช่งฉินเริ่มตัวสั่น การจัดการหลงตงไม่ใช่เรื่องยากหรอก แต่ถ้าทำแบบนั้นมันจะกลายเป็นการประกาศสงครามกับตระกูลเย่และตระกูลหลง พอคิดแบบนั้นแล้ว ขาฉันก็ไม่ขยับเลย เสียงกังวลนั้นเหมือนมีดกรีดอากาศ แต่ซูเฉินยังคงนิ่ง นายมันขี้ขลาดซะจริง ๆ นี่ก็อยากตายหรือยังไง ซูเฉินยังคงหันหลังให้เขา ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉียบ หุบปากซะ ช่งฉินชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง เขาได้เคยเห็นซูเฉินในลักษณะนี้มาก่อน ซูเฉินค่อยๆเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงจันทร์กระทบเส้นผมและรอยแผลเก่าบนคอเขา ซูเฉิน จำสิ่งที่ฉันพูดต่อไปนี้ให้ดี ช่งฉินขมวดคิ้วแน่น ฮะ เสียงซูเฉินดังขึ้นชัดเจน เมื่อใดก็ตามที่มีคนมาทำร้ายคนที่นายรัก นายต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยความกล้าหาญ เขากำหมัดแน่นจนเลือดซึมจากข้อมือ สายตาจับจ้องไปยังร่างของเย่เจ้าหวง ที่ยืนอยู่ข้างช่งฉาน กรามแอนของเขาเกร็งขึ้น กลิ่นอากาศกลางป่าที่นิ่งสงัน ถูกทำลายด้วยเสียงก้าวเท้าแน่วแน่ ในแสงจันทร์นวล ซูเฉินเดินตรงเข้าหาเย่เจ้าหวงอย่างมั่นคง ขณะที่เบื้องหลังช่งฉานเบิกตา เธอรู้ดี คืนนี้ไม่ใช่คืนที่ใครจะถอยได้อีกต่อไป
ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ